สวัสดีครับ พบกับรายการ Technical Focus กับผมคณฆัส จิรเสวีนุประพันธ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะครับ วันนี้วันที่ 3 พฤษภาคม 2566 นะครับ เราไปดูกันในเรื่องของแนวโน้มตลาดเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เราวางแผนกันไว้ตรงกันหรือใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับ แล้วก็แนวโน้มตลาดในวันนี้จะเป็นอย่างไรต่อนะครับเซ็ตเอ็กซ์เมื่อวานนี้สิ่งที่เรียนให้ทราบไปนะครับ เรื่องของการเกิดเป็นตัวแท่งเทียนที่เป็นลักษณะ closing back line นะครับ แล้วก็ น้ำหนักนะครับในเรื่องของสัญญาณทางด้านเทคนิคนั้นส่วนใหญ่ยังอ่อนตัวนะครับ แล้วก็ตัวจำนวนหุ้นลบนั้นยังปกคลุมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แรงกดดันดังกล่าวนั้นกำลังเข้าสู่แนวรับที่สำคัญนะครับ สิ่งที่แจ้งให้ท่านทราบไปนะครับ เรื่องของแนวรับที่สำคัญนั้นจะอยู่แถว 1518 1518 นะครับ เลขที่ออกนะครับเขาทำย่อต่ำไว้ที่ 1517.98 นะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ ห่างไปทศนิยมนะครับ แล้วก็มีความพยายามนะครับที่จะ สู้กันนะครับบริเวณดังกล่าวนะครับ แล้วก็มีภาพของการดีดตัวบ้างนะครับ แต่ในที่สุดแล้วก็ยังติดลบอยู่นะครับเหตุผลนะครับก็มีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะครับที่ตั้งข้อสังเกตนะครับ การผลักดันขึ้น แต่ว่าปริมาณแล้วก็มูลค่าการซื้อขายลดลง ดัชนีขึ้น ช่วงที่ดีดตัวทางด้านเทคนิคเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าเรื่องของปริมาณและก็มูลค่าการซื้อขายลดลง แต่ว่ามันไปโผล่ที่ตัว SET 50 แทนนะครับ SET 50 นั้น ก็มีการผลักดันจากบริเวณใกล้ๆบริเวณแนวรับที่เราวางแผนการแถว 916 SET 50 ทำไว้ที่918 นะครับ แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปนะครับ SET 50 เขาแข็งแรงกว่าเมื่อเทียบกับ SET Index อยู่นิดหน่อยนะครับ มาดูกันนะครับว่า เมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็ไปดูกันต่อนะครับว่าตัวของดัชนีในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปดูในเรื่องของแท่งเทียน แท่งเทียนเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ แท่งเทียนเป็นลักษณะ closing back lower shadow closing back lower shadow มีตัวไส้เทียนที่อยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ แล้วก็พยายามที่จะดันขึ้นนะครับ แต่ต้องยอมรับก่อนนะครับว่าดีกรีของเขายังเป็นดีกรีที่ไม่แข็งแรงนะครับ แม้ว่ามีความพยายามนะครับที่จะดันนะครับ แต่อย่างที่เรียนให้ทราบไปนะครับ ด้วยปริมาณและก็มูลค่าการซื้อขายลดลงนะครับ แล้วก็ตัวสัญญาณทางด้านเทคนิคนั้นส่วนใหญ่ก็ ทรงๆตัวหรือว่าอ่อนแรงเล็กน้อยอยู่นะครับทำให้เป็นที่มาที่ไปนะครับว่าเลยผมไม่ขยับเรื่องของแนวรับแล้วก็แนวต้านนะครับผมใช้แนวรับเดิมเป็นหลักก่อนนะครับก็คือใช้ 1518 นะครับ slash 1512 ทำหน้าที่เป็นแนวรับปกติก่อนนะครับที่ค่อนข้างสำคัญนะครับแล้วก็การดีดตัวนั้นคำนวณกลับไปนะครับว่าต้นทุนเฉลี่ยของผู้เล่นนะครับในช่วงของระยะสั้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็อยู่แถว 1538 slash 1543 ทำหน้าที่เป็นแนวต้าน นั่นเองนะครับเมื่อเราตีโจทย์ดังกล่าวไปอยู่ที่ SET 50 จะได้ค่าเท่าไหร่นะครับตัวของ SET 50 นะเมื่อวานนี้แข็งแรงขึ้นก็จริงนะครับแต่ต้องยอมรับก่อนนะครับว่า เขาใช้ผมไม่ใช้คำว่าจงใจนะครับก็คือท่านเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่าเขากด commodity พวกEnergy กับตัวปิโตเขากดไปอยู่นะครับแล้วก็ใช้เม็ดเงินส่วนหนึ่งใช้ในส่วนของ domestic ใช่ไหมครับที่เป็นหุ้นที่เป็น big cap ใหญ่ที่เป็น domestic ใช้ แบงก์บางส่วนประคองนะครับแล้วก็ มีบางส่วนนะครับที่ กลุ่มโรงแรมบ้าง food นิดหน่อยนะครับ ตัว CPALL นิดหน่อยนะครับที่คอยประคองไว้นะครับจะเห็นว่าเขาใช้ domestic ในการช่วยนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับก็เพื่อความ ในส่วนของตัว SET 50 ก็เลยทำให้ ฐานของเขายกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับอยู่แถว 918/914 นะครับแล้วก็แนวต้านผมใช้ตัวเลขแถว 932/938 ไปก่อนนะครับมาดูการในหน้าถัดไปนะครับเมื่อข้อสรุปมันคืออะไรนะครับข้อสรุปนั้นถ้าเป็นสำหรับ SET Index นะครับท่านจะพบว่าเป็น closing back lower shadow นะครับแต่ว่าตัวปริมาณและก็มูลค่าการซื้อขายลดลงนะครับสัญญาณทางด้านเทคนิคยังไม่มี ยังเป็นสัญญาณทรงตัวถึงอ่อนตัวนะครับจำนวนหุ้นลบท่านเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับเมื่อวานนี้เขาใช้จำนวนหุ้นลบนั้นอยู่ใน range ประมาณแถว เกือบ3 ต่อ 1นะครับเป็นต้นนะครับแล้วก็ ทำให้เป็นที่มาที่ไปนะครับในการพิจารณาก็คงพิจารณาในส่วนของแนวรับเป็นหลักก่อนนะครับอยู่แถว 1518/1512 แล้วก็แนวต้านใช้ตัวเลขยังไม่ผ่านนะครับแถว 1538/1543 นั่นเองนะครับมาดูการในหน้าถัดไปนะครับเมื่อนำ SET Index นั้นไปเทียบกับผู้เชี่ยวชาญในส่วนของ Time Frame แต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมขอเริ่มต้นจากคนที่เล่น Day Trade ก่อนนะครับคนที่เล่น Day Trade นั้นท่านกับผมตัวเลขแนวรับแนวต้านน่าจะใกล้เคียงกันนะครับเหลือแต่การสร้างเงื่อนไขนะครับในช่วงที่ผ่านมาผมสร้างเงื่อนไขในส่วนของ การกดเขา ตามแนวรับเป็นหลักก่อนนะครับ SET Index เขาก็จะกดไว้ให้นะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว SET Index ในวันนี้ในส่วนของ weekly chart นั้นเป็นอย่างไรนะครับ weekly chart นั้นของท่านจะเข้าสู่ ตัวสัปดาห์ที่ 19-20 แล้วนะครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะครับก็สัญญาณทางที่เป็นบวกยังไม่เข้ามานะครับการต่อรองจะเป็นการต่อรองแบบเคี่ยวๆต่อไปนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว SET Index นั้นเมื่อเทียบกับคนที่เล่น moving average นั้นเป็นอย่างไรนะครับเนื่องจากผมเล่นเพียงแค่3เส้นนะครับเส้น10เส้น50แล้วก็เส้น200ปัจจุบันดัชนีนั้นต่ำกว่า3เส้นดังกล่าวนั้น คนกลุ่มนี้ยัง wait and see อยู่นอกตลาดนะครับถ้าตลาดทำตัวดีขึ้น เดี๋ยวเขาก็ค่อยพิจารณาการนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว SET นะเมื่อเทียบกับคนที่เล่น Momentum Indicator นั้นเป็นอย่างไรนะครับ Momentum Indicator นะมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่เตรียมตัวไว้นะครับก็คือคนที่เล่น Oversold ก็คือพวก Fast Sto Slow Sto Modify Sto นะครับ ตัวแท่งเทียนนะครับที่เขามีความพยายามที่จะเป็น closing back lower shadow ก็คือมีความพยายามที่จะดีดก็จริง แต่ต้องยอมรับก่อนนะครับว่าเป็นการดีดที่ไม่แข็งแรง เวลาเราควักเงินเราควักจากน้อยก่อนเหมือนกันนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว SET นะเมื่อเทียบกับคนที่เล่นการศูนย์เป็นหลักนะครับแล้วก็สกรีนหุ้นเข้ามานะครับก็จะเห็นว่าส่วนหนึ่งมาจากของทางเราที่ประคอง แล้วก็ของตลาดประคองส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องยอมรับก่อนนะครับจำนวนหุ้นลบยังมากกว่านะครับมาดูกันนะครับว่า ตัวของ SET นะเมื่อเทียบกับคนที่เล่น Volume Analysis นั้นเป็นอย่างไรนะครับคนที่เล่น Volume Analysis นะเมื่อวานนี้ต่ำกว่า 40,000 มาเล็กน้อยนะครับอยู่ประมาณ 39,000นะครับแต่ว่าไปโผล่อยู่ที่ตัวของ SET 50 แทนนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับหุ้นที่พิจารณาก็มีตัว True Tasco AS BM นะครับ Mint ปูนใหญ่แล้วก็ CENTEL เป็นต้นนะครับแล้วก็กดบางส่วนลงนะครับพวก EGCO Land House STPI BCPG NCAP นะครับ SVI เป็นต้นนะครับแต่ว่าบางตัวเป็นตัวซ้ำนะครับคอยกดไว้ให้อยู่นะครับใช่ขอบรรทัดเดียวนะครับก็เลยทำให้เป็นที่มาที่ไปนะครับในส่วนของบริเวณแนวรับแนวต้านก็ไม่เปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานนี้นะครับเป็นหลักนะครับตัวเลขของแนวรับนะครับอยู่แถว 1518/1512 แล้วก็แนวต้านใช้ 1538/1543 นะครับเมื่อนำตัวเลขดังกล่าวนั้นมาสร้างเป็นกลยุทธ์ทำอย่างไรนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้น้อยกรอบในการ trading ของท่านอยู่ในกรอบที่กำหนดนะครับสำหรับคนที่ชีวิตนี้ยอมรับความเสี่ยงได้มากนะครับท่านจะเห็นนะครับว่าที่ผ่านมาเรา เปลี่ยนต้นทุนกันใช่ไหมครับแล้วก็ short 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 ลงมานะครับดังนั้นตัวภาพดังกล่าวนั้นตัวเลขใช้ตัวเลขใกล้เคียงกันนะครับมาดูการในเรื่องของหุ้นนั้นเป็นอย่างไรนะครับตัวของแบงก์กรุงเทพนะครับราคาหุ้นถัดไปนะครับอยู่แถว 161.5/163.5 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 153 นะครับถัดมาเป็นตัว CENTEL นะครับอยู่ในช่วงที่สำคัญนะครับกำลังทดสอบยอดสูงเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ช่วงที่บริเวณยอดสูงเดิมนั้นต้องยอมรับก่อนนะครับว่าถ้า volume การซื้อขายโดยรวมยังไม่โดดเด่นก็ ช่วงแรกๆจะยังไม่ผ่านนะครับอยู่แถว 57/58.25 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 53 นะครับถัดมาเป็นตัว MINT นะครับราคาหุ้นมีความพยายามเบรกเส้น short term downtrend เส้นหนึ่งขึ้นมานะครับ room ในการพิจารณาอยู่แถว 33.5/34.75 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 30.75 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับตัวปูนใหญ่นะมีการเบรกเส้นตัว downtrend เส้นหนึ่งขึ้นมาเหมือนกันนะครับ room ในการพิจารณาอยู่แถว 323/327 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 306 นะครับวันนี้ผมคณะคาจิระเสวินวพันธ์ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเชิญพบรายการ The Strategist ในช่วงถัดไปนะครับ สวัสดีครับ